ทำไมไม่หนาวอ่ะ
ห่วย
ไม่หนาวเลย ร้อนแหง บัดนี้
เบิ่งสุดเพิ่นก็เบิ่งสุดเฮาเนี่ยเออเอาค่ะเอายุยังน่ะ
โอ้
ขอเพลงแค่คนคุยจากเสี่ยเอ็มเบนจามินตีรถมาจากตราดเพื่อน้องลำไยอุ้ย
โอ้ย
อันนี้เสี่ยเอ็มเหรอคะเนี่ยใช่เสี่ยเอ็มคนเสี่ยเอ็มคนไหนอะคะ
คนไหนฮะ
เสี่ยเอ็มฝากมาจากตราดเลยเหรอคะ
มาไกลมากเลยครับเดี๋ยวพรุ่งนี้พวกเราก็ไปเล่นตาดนะครับผม
โอ้ย <laughs> ขอบคุณเสี่ยเอ็มเสี่ยเอ็มนั่งตรงไหนคะ ฮะใส่ล่ะอยู่ใส่ทั้งหลังบ่เสี่ยเอ็มมาใครคะมากับเมียหรือเปล่า
ไม่ได้มากับเมียหรอกเขาไม่มีเมีย
ไม่มีเมียเนาะเดี๋ยวจัดให้นะคะเสี่ย
จัดอะไรอ่ะ
จัดเพลงแค่คนคุยห่วยจ้า
อ๋อ
ป้าเมีย เมียไอ้ป้าน้องอาสาฮับเอาเพลงนี้เหรออย่าเศร้าๆเด้อไอ้คนหล่อเดี๋ยวเด้อขี้ไหนวะ ถือขี้บ่ ส่งหอยยิ้มให้น้องก็พอ ไอ้คนหล่ออย่าสู่เศร้าเสียใจเออพอแล้ว ลองบ่ได้อะลองได้สักนิด
เออ
น้องก็เป็นหญิงธรรมดา บ่ได้มาจากสวรรค์ดอกอายครบทุกส่วนเรื่องของร่างกายมาควงใจยังบ่มีไผส่วน
อย่ามาได้เลยจบเพลงนะ
ลมเอ้ยลม ลมหนาวพัดพวงข้าวลมเหนื
เพลงเดียวกันป่ะเฮ้ย
อพัดมาเบาเบาบ่รู้ แต่ความเหงาเข้าเต็มห้องใจ
เออ
จากนามาเกือบ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย
เฮ้ย
แดนดินกฐินสตอพักใหญ่
มักท่าเต้นไหม
แต่หัวใจละห่วงหาบ้านเฮา เพลงยังนี่ อันนี้เพลงยังนี่ เพลงเดียวกันบอกอะ
เพลงยังเกาะ
มันเพลงเดียวกันบอกอะ
กระถินขึ้นทินนั่นน่ะ
โอ้บอ
มึงไปสอดท้ากันได้ยังไง
ฉันว่ามันคือกันจะกระลองใส่กันด้วย
<laughs> โอ้ยฟรีสไตล์แบนนี่เลยวะ กูเงือดไร
ใครขอเพลงอะไรมาเราจะจัดให้ทีละท่อนสองท่อนถ้าเราร้องได้นะคะ
ครับผม
ส่วนเสี่ยเอ็มรอสักครู่อุ๊ยแค่คนคุยบ่
แมน
เอาลองเลยเนาะเสียเนาะเสียเมาไปล่ะ ฮะ
ฮะ เฮ็ดธุระ
เสียไปเฮ็ดธุระเอาสิได้ฟังบ่ล่ะ
โอ้
โอ้ย
คือดีแท้
ทำไมไหนบอกว่าเสียมาจากตาทำไมไม่รอฟังกำลังจะร้องให้เนี่ยแค่คนคุยเนี่ย
เอา
ไปใส่